สบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้ผักเฮาก็เต็มถาดพี่น้องเอ้ย มีผักสลัด ผักติ้ว หอมรวม หอมป้อมเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันว่าแม่น้อยเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีถั่วลิสงดิบ เฮาสิมาทอดเอาเด้อพี่น้องเด้อ มีห่อส้ม ห่อส้มหกห่อเจ็ดห่อ มีหมากพริกแห้งเด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย หลักๆ ก็คืออันแหนมข้าวเด้อพี่น้องเด้อ อันแหนมข้าว อาติ๋มเอามาให้แล้วเพิ่นเฮ็ดให้พี่น้อง ป้าเพิ่นเฮ็ดให้หลายอะเด้ ของอันอาเพิ่นเอามาฝากเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิมาทอดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องทองเอาอันลงให้ น้ำมันพืชลงให้ ก่อนอื่นเฮาก็สิทอดอันนั้นก่อน ทอดหมากถั่วดิน ทอดพริกก่อน แล้วจั่งทอดแหนมข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี่เฮาเฮ็ดครั้งแรกเด้อพี่น้อง แม่น้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็สิลองเบิ่งเนาะ เฮ็ดครั้งแรกเลยเมนูนี่ เบิ่งว่ามันสิเป็นตากินบ่เนาะ หากข้าวนี่ อันนั้นอาเพิ่นบอกว่าคันสิเฮ็ดก็ทอดคืนอีก เพิ่นบอกนะ ทอดหมากถั่วดินก่อน แล้วจั่งทอดพริก แล้วจั่งทอดแหนม แล้วจั่งมาคั่น ก่อนอื่นเฮาก็ต้องได้ทอดหมากอันถั่วดินก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถั่วลิสงดิบเฮาเอามาทอดก่อน ทอดมันกรอบๆ แล้วจั่งเอาหมากเผ็ดแห้งลงไปทอดคือกัน อันนี้เฮาก็ทอดอันแหนมข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ทอดก่อนให้มันฮ้อนๆ ให้มันกรอบๆ เหลืองๆ ก่อน มันจั่งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เหลืองห้อยๆ อยู่ สูตรนี้นั่น แม่น้อยก็ยังบ่เคยเฮ็ดเด้อ อันเมนูนี่ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งกันว่ามันสิเป็นตากินบ่เนาะ มันเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
เออ ก็แบบนั้นแหล้ว
แล้วเฮาก็คั่นห่อส้มใส่เนาะ
มา เอาห่อส้มมาใส่
ให้มันนัวแล้วนี่มัน
เอาห่อส้มมาใส่
นัวพี่น้องเอ้ย โอ้ สุกมาเลย ซื้อฮ้านใดบ่เนี่ย ใบตองคือว่าเขียวอยู่เนาะ
ใส่โลด ใส่โลด ใส่โลด
เอาสิบ่ท้องเสียบ่นี่เนาะ
สอง สี่ หก เจ็ด ไป เอาลง
ห่อส้มบ่ได้เรื่องนะพี่น้องนะ คันแม่นห่อส้มไทยแดงๆ อะเนาะ
คักอยู่
คักอยู่นะ
ขอนแก่นเนาะ
แม่น
นี่ คือว่าอยู่ที่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้ำเขาไปหน่อย
แหนมเข่ามา
โทรศัพท์ก็คือบ่โฟกัสวะ
โรยด้วยพริกพี่น้องเอ้ยถั่วลิสงกับพริกทอด
แต่บ่ได้
เรียบร้อย
เอา กระเทียมไอ้ถั่วใส่ที่ถั่วน่ะ เออโอ้แต่งหน้างามขนาดไม่น่าแต่ง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟบัดนี้
เสิร์ฟไปแห้งแล้วว่าพร้อมเสิร์ฟ พี่น้องเอ้ย
บ่วงเนาะ
แล้วพี่น้องเด้อนี่
เรียบร้อยแหนมแม่น้อย
แหนมไม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
มาดิพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
มามามา
อัน แหนมเข่า ยำแหนมเข่าบ่ก็เจ้าห้องอันนี้เนาะ เฮาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแม่น้อยก็ลองกินลองเบิ่งนี่ สิเป็นตากินอยู่บ่ บ่เคยเฮ็ดเนาะลองเบิ่ง ซื้อห่อส้มมาแล้วก็ทอดแหนม เข่า
นี่ครับ ผักหลายอย่าง
ผักติ้วเด้อ ผักขะเม็กหันมันขาดเนาะ มีผักขะเม็กป้าเข้ากันขนาดใด ผักติ้วผักขะเม็ก นางเลิศ หาบ่ได้คือว่าอีเลิศนี่แหละพี่น้องเอ้ยสำคัญกัน อันนี้เนาะ เบิ่ง
พริกใส่นิดนึง
พริกใส่เป็นหมากแล้วบ่น้อยนะ ถั่วลิสงพริก
เดี๋ยว
สมหมูมันน้อยๆสมหมูอยู่ลาวนั่น
คำยังไงพี่น้องคำน้อยก็บ่คัก
น้ำเฮา เป็นอะไร แน่
เอาอาหารเจเหรอ มันคือกินเหรอ
เฮาบ่ปรุงเลยเนาะ
อาหารเจเนาะ
มันเป็นจืดๆเนาะ
เนาะ
ลวกเขาใส่มะนาวบ่ แล้วหนังหมูละลายบ่
ครับพี่น้องเนาะ อ๋อถึงลูกรสกิน
บ่เผ็ดบ่เผ็ดจักดีล่ะ
บ่เผ็ด
บ่
เผ็ดบ่
มันเป็นไรรสชาติพี่น้องเว้าความซื่อรสเผ็ดบ่เป็น เพราะว่ามันแซ่บอยู่ แซ่บอยู่บ่ โอเคอยู่
โอเคแล้วมันจาง
แหนมหมูมันน้อย ห่อส้มมันน้อยโพด
อืม
ข้าวน้อยก็ห่อส้มมันก็ น่าที่ให้ ห่อส้มหลายๆเนาะพี่น้องเนาะมาซอยๆๆค่ะ เบิ่งดีๆได้ผ่าน
งานดีแล้ว
ส้มหมูหลายๆมันจังแซ่บเนาะ ส้มหมูอยู่ลาวมีแต่ห่อน้อยๆนะ บ่มีห่อใหญ่ ห่อใหญ่แต่ใบตองนะพี่น้องน้อยเดียวนี่ อ๋อ ส้มเปียงเลยเนาะ
อืม
หมูเปียงส้มหมูเปียงก็แซ่บเนาะ
เออผมก็เปลี่ยน
นั่นใช่เนาะ
มันจมอยู่เลย
มันส้ม
โอ้ลุงเขาเริ่มตลาดเนาะ เนาะทำยังไงไม่รู้
มีส้มเปียงพี่น้องเอ้ย ยินส้มหมูสี่ห้าห่อมันงอโอ้ยจัง เสียสูตรหมด ค่ะอัน ผักขะเม็กนำ ธรรมดากินเนี่ยต้องมีผักขะเม็กผักติ้วขาดบ่ได้ เพราะว่าถ้ามันส้มหมูเฮา มันน้อยเนาะมันบ่ส้มเฮาต้องใส่ผักติ้วนำพี่น้อง มันแก้เลี่ยน
ซ้าย
กินข้าวเด้อ
เอ้ย
ร้านนั้นขายของเลยลูก
ได้บ่เฮ็ดนั่นหานั่น
แต่เขาเก่ง
เออ ไปแก้ว
หาซื้อ
พอแกงเสยน่ะ
เป๊ปซี่แน่
เราไปคนเดียวเราได้น่ะเนาะ
ฮะ
ไปคนเดียวได้ห่ะเนาะ
เออ
เราเข้าป่าผู้เดียวเราได้พี่น้องเอ้ย
เธอคนนั้นเนาะบาดนี้
มามา
มา
เอาเลยเอาเลย
กินแหนม
เลยเพิ่นมาซื้อ
เอาอันเป๊ปซี่เลยก็เอาเหล้าให้ลุงเจ้า
อ้าวเมื่อกี้คือว่ามาซื้อเลย
เออเพิ่ง
มาซาป่องเลยมั้ยเนี่ย
บ่ได้เว้า
อ๋อ
อืม
มึก
อืม
แจ้งเลย
แจ้งเรา
เมื่อเช้า ป่องหนึ่ง ตอนสวยให้เขามาซื้ออีกป่องหนึ่ง
มาอีก
อาหาร
อุ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยไปซื้อเหล้ามาให้กินแน่วะ
มาแก้วกินมันกันเลย กินมัน
วันนี้แหละ อันคนบ้านคันอันน้องซาได้ไปมาซื้อมาให้แน่พอมีแห้งในเมื่อยนี่ว่ะ โอ้ยเพราะว่าพอไปอยากสนับสนุนเจ้าเด้อเรื่องนี้เพราะว่า
เออเนาะ ตั้งแต่เราติดแล้วเนาะเรากันเนาะ
ก็
สามป้องได้เราเมื่อไหร่ครับ
ไปหากายเฮ็ดผึ่งส่วนลายมันจะเข่าเลย
เฮ็ดเพิ่งหลายเนาะ ออกยังว่าจะเฮ็ดออก
ค่ะ
เราไปคนเดียวเราซ้ำเราเห็นกระติกแหละ
ได้เท่าไรแหละนี่นะ
เฮ็ดมันเฒ่าบ่
เฮ็ดมันออกกันมันอยากเข้านะ มีคนหา
เฮ็ดออกหันกอสีนะหันมันพ้นตกเด้ ถ้าพ้นบ่ตกเสืออันบ่เฒ่าไว้ดอก มากับบ่ได้แกงคนหนึ่งเอา
อ๋อหนึ่งเอาบะ
หนึ่งเอาสิผักมาให้ซ่าอยู่สวรรค์
เฮาแกงเฮาน่ะ มัดหม้อหนึ่งเฮากะ ใจได้แก้ว
เออเออ
ใจขอบใจ
เจ็ดการ
มันมาซื้อซอยพี่น้องเซยเนาะ
อืมเฮ้ยแล้วมาบ่เผ็ด
ปลาตัวหมดหลายหมากกันได้ อย่าเว้าสั้นเว้าซี่ได้เพชรคือกันได้ แล้วพัฒนาเนาะ เรากินเหล้าแล้วก็เฮ็ดเวียกเนาะเว้ยเนาะ
ไม่กินแต่มือสั่น
เออ พอกันนั่นแหละบางนะ ลุกขึ้นมาเนี่ยเราต้องได้
เล็กหรอก
เป๊ก
เห็นไหมนะมาเขาพากันตื่นนอนไปเลย
เราเป๊กก่อนได้
เขาวงเขากินกาแฟวงคอยกินเหล้า
เพราะหยังมัน หรือสาเหตุมันสิเล่าให้ฟังพี่น้องเลย เพื่อน แม่น้อยวันนั้นพัด ต้มเหล้าอัน เหล้าเถื่อนมันก็จะห้องเหล้าหม้อน้อยเนาะเว้ยเนาะคนไทยเอิ้นเฮ็ดขายฝั่งนั้น ทางนั้นก็ว่าเอาเฮ้ยซิมซิมมันปลุกบ่เอาได้บ่5 ลิตร6 ลิตร ซิม เอาซิมซิมมื้อนี้ก็ เอาซิมซิมซิมไปสิมันหลดติดบัดนี้พี่น้องคนเฮาเออแนวนี้เนาะ มันว่าโอ้ตายแล้ว ลูกมาเราต้องได้กินเหล้า ผู้เฒ่าอยู่ในเฮือนนะนี่ไอ้ของอย่างนี้นี่เราเป็นอะไรไอ้ของนะ เราหม้อน้อยได้บางนาไปแห้งๆได้เนาะ เราหม้อน้อยนะ40 ดีกรีผู้ใด ความแห้งมันนะเขาวัดดีกรีเลยแบบว่ากินแบบว่าเขาเอาชิ้นแห้งมาย่าง นี่นะเขาเทใส่เราเลยขีดเลยย่างชิ้นแห้งสุกเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม คำหน่อย
ตามที่แล้วน้องเนาะ
กินก่อน
คำยาว
คำใหญ่นะปาก ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้อ
ใจร้ายพี่น้อง
ลาไป